ก็คือว่าเขามีสารโปรตีนนี่ถึงไม่น้อยกว่า 30% แล้วแต่เราจะดูแลเขา ถ้าดูแลดีมันก็มากกว่า ถ้าแบบกระจอกสุดคือไม่น้อยกว่า 30% โปรตีน 30% ไม่ถือว่าไม่น้อยนะครับ สมัยก่อนในห้อยแถวเนี้ย เวลาซื้อวัวโครงมา วัวโครงมารู้จักวัวโครงไหม วัวผอม วัวผอมมาเนี่ยไปซื้อถูกๆมา แล้วก็เอาแหนแดงนี่มาขุน สมัยก่อนมันไม่มีหัวอาหารนะ ถูกไหม แล้วเราก็ใส่พยาธิก่อนเยี่ยวใส่กระบอกก่อนให้ถ่ายพยาธิใส่บอระเพ็ด ให้มันฆ่าพยาธิ หรือวิธีฆ่าพยาธิแล้วแต่ อันดับแรกคือฆ่าพยาธิมันก่อน แล้วก็ขุน เอาแหนแดงนี่ให้มันกิน นะครับเอาแหนแดงให้มันกิน มันมีสารสำคัญที่สุด เมื่อกี้ถ้าผมพูดเนี่ยผักโมโรหยะเนี่ยก็ มาปลูกด้วย เพราะว่ามันมีสารเยอะแยะไปหมดเลยในนี้ มีสารโพแทสเซียมแคลเซียมอะไรไปหมดที่จำเป็น ต่อภาวะเจริญพันธุ์ นะครับ ถ้าใครไม่คือก็ลองมาดูทานดู ทีนี้ในส่วนของที่พูดแหนแดงเนี่ยก็คือว่า มันเป็นพืชที่โตไวมาก โตนะครับ แล้วก็ตอนนี้เครือข่ายโคกนาเรากำลังสนใจ นะครับ แล้วก็ มันเป็นพืชที่ดูแลง่ายมาก ดูแลง่ายมาก แล้วก็ ประโยชน์สูงขึ้นอยู่กับคน ปรับใช้นะครับ เอาเป็นปุ๋ยก็ได้ เอาเป็นไปทำเป็นดินปลูกก็ได้ นะครับ หรือเป็นคลุมดินก็ได้ หรือเป็นอาหารสัตว์ไม่ตั้งแต่ปลาเป็นต้นมา กบกินหมดอ่ะไอหอยกุ้งกินหมดนะครับไล่ จนถึงสัตว์ใหญ่ นะนี่ก็ฝากไว้นะฮะ อันนี้ก็คืออยู่นี่มันไม่มีก็เลยเล่าให้ฟังนะครับ ผมนี่ก็พยายามที่จะทำแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่ได้อยู่บ้าน คือไปดูแต่ของคนอื่นบอกคนอื่นแต่ของตัวเองอ่ะไม่ค่อยได้ดู นะครับเดี๋ยวเกษียณไปก็จะดูเต็มที่เดี๋ยวจะตามพ่อหลางไป นะแล้วหลังจะมาแอบเยี่ยมพ่อหลางนะ คือสรุปก็คือว่า ยึดหลักว่า กระบวนการเรียนรู้ และการ ทำงานร่วมกันแล้วมีประโยชน์ร่วมกันสำคัญสุดนะครับเราต้องการสร้าง ชุมชนและสังคมเกื้อกูลเพราะฉะนั้นเครือข่ายต้องรักษาไว้นะครับ เครือข่ายรักษาได้ด้วย ผลประโยชน์ที่เป็นธรรม นะครับผลประโยชน์ที่เป็นธรรม ก็ขออนุญาตพบปะเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วก็คง มีดีทุกคน นะที่สำคัญคือ ทุกคนมีวิชาตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องเอาวิชาที่ซ่อนอยู่มาแลกกันให้ได้ เพื่อจะสร้าง ความรู้และภูมิปัญญาให้กับแผ่นดินให้กับชุมชนให้ได้นะครับ ก็ฝากอย่างนั้น แม้แต่คนที่แย่ที่สุด ก็มีดี นะครับฝากอย่างนั้น ทุกความเห็นมีคุณค่าวันนั้นก็แลกวิชากันนะครับ ขอบอกตอนนี้นะโอเคเนาะ
ครับเรียนท่าน นิวัฒน์น้อยผางนะครับท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมทั้งคุณนายนะครับ กับผมนายโดมทองดิเรกศิลป์ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน ซึ่งท่านพนักงานจังหวัดได้กรุณามอบหมายให้ทางกลุ่มงานยุทธศาสตร์นะครับได้ดูแลในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งจังหวัดชัยภูมิในภาพรวมเราดำเนินการทั้งหมด303แปลงนะครับก็เป็นไปตามกรอบเวลาแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับก็เป็นไปตามเงื่อนเวลาแต่วันนี้นะครับในนามของพี่น้องชาว พัฒนาชุมชนชัยภูมิพร้อมทั้งภาคีเครือข่ายที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโคกหนองนานะครับต้องขอกล่าวขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับที่ท่านได้กรุณา ให้แนวทางนะครับว่าวันนี้เมื่อเราได้เริ่มตรงนี้แล้วนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะไปต่อนะครับเป็นแนวทางที่ทางโคกหนองนาพี่น้องพวกเราจะได้เดินต่อไปในข้างหน้านั้น วันนี้เราได้ฟังจากท่านรองอธิบดีแล้วก็คงจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า นี่คือทางรอดของพี่น้องชาวไทยของพวกเรานะครับแล้วก็ พี่น้องชาวชัยภูมิของพวกเราก็จะนำสิ่งนี้ครับขับเคลื่อนต่อให้เป็นมรรคเป็นผลแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนใน ต่อไปในภายภาคหน้าต่อไปนะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้16 15.55 ครับ
ฮะ
15.5
ได้เปิดเพลงมนต์โคกหนองนาในนั้นให้ใส่ไมค์ให้ฟังแล้วกันเอาจะเอาเวอร์ชันผู้ชายหรือเวอร์ชันผู้หญิง